สวัสดีครับผม วันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญที่อยู่ในมือนะครับสองเหรียญนะพี่น้อง ซึ่งวันนี้นะเรามีเหรียญสวยๆของสมเด็จพระเทพเอามาฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เราไปที่เหรียญของสมเด็จพระเทพก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับเหรียญกษาปณ์นิกเกิลวาระที่ 12นะพี่น้องถือว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์และสวยงามมากนะครับหลายๆคนเลือกเก็บสะสมนะพี่น้องสำหรับเหรียญนี้หาได้ยากนะพี่น้องซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา1 บาทนะครับ เป็นเหรียญสถาปนาพระราชอิสริยศักดิ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะพี่น้องเหรียญนี้ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะพี่น้องชนิดราคา1 บาทเป็นเหรียญที่ไม่ขัดเงานะครับเป็นเฟืองโดยรอบนะพี่น้องเหรียญนี้เป็นเฟืองโดยรอบนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญบาทที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น25มิลลิเมตรนะครับ25มิลลิเมตรนะครับน้องๆเหรียญ10 บาทเลยทีเดียวนะครับส่วนเหรียญ10 บาท26มิลลิเมตรนะครับต่างกันเพียง1มิลเท่านั้นเองนะครับพี่น้องส่วนลวดลายนะครับลวดลายด้านหน้านี้ถือได้ว่าสวยงามนะครับพี่น้องใครมีก็เก็บเอาไว้บ้างนะครับเหรียญที่ระลึกในวาระนี้นะครับถือได้ว่าสวยมากๆกลางเหรียญมีพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรรัศสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีระดับพระอังสาผินพระพักเฉียงทางเบื้องซ้ายทรงฉลองพระองค์ชุดไทยทรงสะพักปักดิ้นทองเข็มกลัดนพเก้าประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และเหรียญรัตนภรณ์รัชกาลที่ 9 ภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนี่คือด้านหน้านะครับโดยมีจุดไข่ปลาประดับโดยรอบนะครับชิดขอบของเหรียญนะพี่น้องพี่น้องจะเห็นเป็นลักษณะเป็นจุดนะครับเป็นจุดแบบนี้นะครับลวดลายถือว่าสวยงามมากนะครับพี่น้องวันนี้ก็สาบพอดีเห็นพอดีนะครับเหรียญนี้เนาะก็เก็บมานานเหมือนกันนะครับเก็บไว้นานเหมือนกันแต่ก็วันนี้ก็รื้อกล่องนะครับรื้อกล่องเหรียญต่างๆนะครับก็เลยเห็นเหรียญนี้ก็เลยหยิบเอามาเห็นว่าสวยงามก็เลยเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับวงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะพี่น้อง ส่วนด้านหลังนะครับพี่น้องส่วนด้านหลังนี้กลางเหรียญมีพระนามาภิไธยย่อสอทอไขว้ภายใต้มงกุฎพระขัตติยราชชนารีไม่มีพระจรนะครับพี่น้อง ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนด้านขวา นะครับเบื้องบนด้านขวา มีข้อความ5ธันวานะครับ ตัวนี้นะครับ5ธันวาพ.ศ. 2520นะครับโดยแต่ละข้อความนั้นมีดอกประจำยามนะครับมีดอกประจำยามประดับอยู่ ด้านหัวและด้านท้ายเบื้องบนข้อความซ้ายมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับอันนี้คือดอกประจำยามนะครับพี่น้อง เป็นดอกประจำยามนะครับแล้วก็ประเทศไทยส่วนเบื้องล่างนะครับเบื้องล่างด้านขวามีข้อความบอกราคาว่า1นะครับ1อีกด้านหนึ่งก็ระบุว่าบาทนะครับโดยมีจุดไข่ปลานะครับโดยรอบชิดขอบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หรือด้านหลังนะพี่น้องนี่ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามและเป็นเหรียญ1บาทชนิดใหญ่ด้วยนะครับส่วน วาระนะครับวันครบวัน5ธันวานะครับวันที่5ธันวาปีพ.ศ. 2520นะครับส่วนวันที่ประกาศใช้นะครับเหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับ ประกาศวันที่28มีนาคมปี 2521นะครับการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาเพียงแค่5ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะพี่น้อง5ล้านเหรียญนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆนะครับการซื้อขายนะครับเหรียญนี้เนาะ ถ้าเราพูดตามหน้าเว็บเพจเว็บไซต์แล้วถือได้ว่าเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับสูงสุดเห็นมี250บาทนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจพี่น้องนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องจะซื้อมาเพื่อการเก็บสะสมก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าบางที่นั้นวางราคาไว้ซะสูงเลยทีเดียวนะครับถึง250บาทนะครับนั่นถือว่าสูงนะครับส่วนโดยทั่วไปแล้วการซื้อขายมีตั้งแต่25บาทขึ้นไปนะครับ25บาทขึ้นไปจนถึงราคาของตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ200กว่าบาทนะพี่น้อง นะครับ นี่ก็คือเหรียญ ในวาระนี้นะครับ ในวาระนี้ส่วนที่เขาประเมินเอาไว้ข้างต้นนะครับเขา นะครับนี่ก็คือเหรียญ1บาทนะครับพี่น้องเราไปที่เหรียญ10บาทกันนะครับถือว่าสวยงามนะพี่น้องใครมีก็ให้เก็บไว้หน่อยนะครับเก็บไว้หน่อยเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามมากนะครับเหรียญถัดไปนี้นะครับก็เป็นเหรียญชนิดราคา10บาทนะพี่น้องเป็นเหรียญชนิดราคา10บาทรุ่นเก่านะครับ10บาทรุ่นเก่าซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามของรัชกาลที่9อีกปีพ.ศ. 1เหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งรัชกาลที่9นะครับเราจะเห็นได้ถึงความโดดเด่นนะครับวงขอบของนิกเกิลวงขอบของอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ถือได้ว่าสวยงามนะครับเหรียญนี้เอ๊ะทำไมสีมันเข้มจังนะครับ มีหลายๆคนก็สอบถามมานะครับเหรียญทำไมมันสีเหลืองเนี่ยมันเข้มจังนะครับบางเหรียญถือว่าเข้มมากบางเหรียญทำไมมันจืดมันจางนะครับมันอยู่ที่การทำความสะอาดเหรียญนะพี่น้องถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดเหรียญทิ้งเอาไว้เขาก็จะเป็นตะกันทองเหลืองลักษณะแบบนี้นะพี่น้องเป็นตะกันทองเหลืองนะพี่น้องถือว่าสวยงามนะครับไม่มีอะไรนะครับส่วนด้านหลัง นะครับพี่น้องด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะพี่น้องเป็นพระปรางนะครับซึ่งพระปรางนี้นะครับด้านหลังถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าเฮ้ยมันสวยงามหรือเปล่ามันสึกหรอหรือเปล่าให้เราดูตรงนี้นะครับสันนูนตรงนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะ มีการสึกหรอนะพี่น้องถ้าแบบนี้ถือว่าสึกหรอแล้วนะครับแบบนี้เริ่มแล้วนะครับลายเริ่มแตกนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆระบุเช่นเดียวกันนะครับเหรียญปีพศนี้ก็คือปีพศ 2538 นะพี่น้องปี 38 นี้เราก็หาได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เหรียญ10 บาทปี 38 นี้หาได้ยากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมียอดการผลิตนั้นผลิตออกมาเพียงแค่53ล้าน7แสนเหรียญนะครับ53ล้านเศษๆเนาะ ตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งน่าเก็บสะสมนะครับ UNC เขาประเมินอยู่ที่150 บาทนะครับส่วนการซื้อขายล่ะตัวนี้นะครับการซื้อขายนั้นก็ยังเห็นมีการซื้อขายอยู่นะครับแต่เป็นการซื้อขายแบบคละรวมนะพี่น้องเหรียญแบบนี้แบบคละรวมและก็ ขายกันในลักษณะที่เป็นเหรียญ UNC 95% นะครับที่เป็นแบบยกหลอดยกถุงนะครับถุง100เหรียญนะครับพี่น้องประมาณนั้นนะครับเห็นการซื้อขายกันแต่ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับน่าฟังนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับพี่น้อง ก็ควรที่ เก็บไว้บ้างนะครับ2เหรียญนี้โดยเฉพาะเหรียญ ตัวนี้นะครับ เหรียญของสมเด็จพระเทพนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีลวดลายที่สวยงามมากๆนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามไปรื้อค้นเจอพอดีก็เลยหยิบเอามา รีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญ ของพระเทพนะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ